สวัสดีครับ มีพี่น้องถามเรื่องพายุในเดือนสิงหาคมต่อเนื่องกันมานะครับ ก็บอกเขาช่วยดูให้หน่อย จะมีเข้ามาไหม จริงๆแล้วผมเคยพูดคร่าวๆไปแล้วนะครับ พี่น้องในเมื่อตอนปลายเดือนที่แล้ว ในคลิปคาดการณ์ฝนรายเดือน แต่เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ก็ได้นะฮะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ก็จากภาพนั้นก็ยังคงยืนยันด้วยผลพยากรณ์วิเคราะห์การยกตัวของเมฆฝนรายสัปดาห์ของ CFS นะฮะหรือ Climate Forecast นะให้พี่น้องมองทางด้านขวามือของประเทศไทยเราในตารางพี่น้องเห็นไหมครับ นั่นก็คือบริเวณทะเลจีนใต้เป็นหลักนะฮะเนื่องจากว่า ทะเลจีนใต้นั้นเขาเป็นมอเตอร์เวย์หรือเป็นทางผ่านของพายุถ้าเกิดว่ามีแล้วก็จะเข้าประเทศไทยของเรา เราก็จะเห็นผลการพยากรณ์โดยการใช้รังสีจากดาวเทียมเนี่ยจับการยกตัวของกระแสอากาศที่จะดันไอน้ำความชื้นขึ้นมาเป็นเมฆฝนฟ้าคะนอง ทะลุชั้นกระแสลมบนเนี่ยครับ 500 เฮกโตปาสคาลหรือที่เขาเรียกว่าชั้นบรรยากาศโทโพสเฟียร์ ระบุว่ากระแสอากาศนั้นมีศักยภาพในการยกตัวที่ต่ำมากนะฮะต่ำมาก ยังไม่มีแนวโน้มการยกตัวของกระแสอากาศเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเลยนะครับ จากที่เราเห็นในตาราง ทั้งนี้ก็จากอะไรครับ ก็จากโดยค่า OLR นั่นเองมีค่าเป็นบวก พื้นสเกลออกสีเหลืองไปจนกระทั่งสีน้ำตาลนะฮะ ลากยาวไปสองทะเลฟากข้าง ทางทั้งสองฝั่งบ้านเรารวมถึงอ่าวเบงกอลเลยก็ว่าได้เห็นไหมครับ เอ๊ะแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้บ้านเราจะมีฝนได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็มีสิครับ เขาบอกว่ามีฝนปกติฮะโดยการเกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยนั้น เมื่อวานผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วครับ ซึ่งดูโมเดลคาดหมายแบบนี้แล้วก็ต้องว่ากันง่ายๆฮะฝนในพื้นที่บ้านเรานั้นไม่แล้งก็บุญแล้วนั่นเองฮะ และอีกทั้งยังมีการเคลื่อนเข้ามาของปริมาณฝนผกผันเชิงลบหรือ negative MJO ด้วยนะครับในเดือนนี้ ตามเส้นปะไข่ปลาสีดำเห็นไหมครับพี่น้อง เส้นปะไข่ปลาสีดำที่ลากครอบอยู่ฮะก็คือใน 3 สัปดาห์แรกของเดือนเลยก็คือจนถึงวันที่ 20 สิงหาคม โดยกระแสอากาศที่มันกดจมโดยรอบๆประเทศของเรานี้จะผ่อนลงไปหรือยกตัวดีขึ้นเล็กน้อยในช่วงปลายเดือนนะฮะ ก็คือในวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 สิงหาคมจากที่พี่น้องเห็นในภาพนั่นแหละครับ ถ้ากระแสอากาศนะฮะจะมีแนวโน้มเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นไปเนี่ยจะต้องเป็นไงครับพี่น้องบางท่านอาจจะไม่เข้าใจจะต้องเป็นแบบกลุ่มก้อนสีเขียวๆเห็นไหมครับเขียวๆ ในโมเดลนี้ก็มีตามแบบทางด้านซ้ายที่ลูกศรจี้อยู่เนี่ยครับ ในมหาสมุทรอินเดียนะต้องเป็นแบบนี้ซึ่งทุกท่านน่าจะ ผมว่าเกือบทุกท่านนะที่ติดตามคลิปผมในทุกสิ้นเดือนน่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วเพราะดูกันมา 3-4 ปีแล้ว โดยทั้งนี้เราไปดูแบบจำลองความผิดปกติหรือความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลนะฮะอันนี้เป็นโมเดลของ ECMWF ในเดือนสิงหาคมเนี่ยหรือเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่3ไปจนถึงวันที่31สิงหาคม ก็เดือนหนึ่งพอดีนะฮะส่องดูเพื่อเปรียบเทียบกันก็ได้นะพี่น้อง เปรียบเทียบกันกับโมเดลข้างต้นนะฮะดูเป็นภาพกว้างๆเลยนะฮะก็เป็นพื้นที่ของทวีปเอเชียทั้งหมดนะฮะ จะได้เข้าใจตรงกัน ทุกท่านก็จะเห็นนะครับเห็นว่าโมเดลความผิดปกติหรือความต่างความดันเฉลี่ยเนี่ยครับ คาดหมายเป็นในแนวทางเดียวกันกับ โมเดล CFS นะฮะหรือสอดคล้องกันกับผลการวิเคราะห์ของ CFS ดังกล่าวข้างต้นด้วย โดยจากภาพนะฮะพี่น้องก็มองตรงไหนฮะมองกลุ่มก้อนที่เป็นสีฟ้าถึงสีน้ำเงินเป็นหลักนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือความผิดปกติของความดันที่ต่ำลงหรือความกดอากาศที่ต่ำนะฮะ ต่ำลงและเป็นวงๆนะฮะที่สามารถทำให้เกิดหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่พัฒนาไปจนกระทั่งถึงพายุหมุนเขตร้อนได้เห็นไหมครับมีอยู่ตรงไหนบ้างครับ ก็อยู่แถวๆตรงใต้ประเทศญี่ปุ่น <laughs> ที่เดียวแต่มั้งครับนะทั้งเดือน นะครับทั้งเดือน ส่วนบริเวณบ้านเรานะฮะรอบๆบ้านเราในช่วงต้นเดือนเห็นไหมครับก็จะเห็นว่ามีแต่สีเหลืองสีส้มสีแดงนะปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็ มันก็จะเหวี่ยงนะฮะสีส้มๆเหลืองๆอ่อนๆก็จะเหวี่ยงเข้าไปในพื้นที่บ้านเรานะฮะประเทศไทยเป็นระยะระยะนั่นก็คือความดันเฉลี่ย ไปในทิศทางที่มีความกดอากาศสูง หรือกระแสอากาศที่เป็นอากาศแห้งจมลมเย็นนั่นเองนะฮะที่เหวี่ยงเข้าไปในบ้านเราแล้วก็ปกคลุมทะเลจีนใต้ไว้เกือบทั้งหมดนะฮะ และตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมนะฮะก็ตามโมเดลก็จะเห็นว่ากระแสอากาศแห้งจมนะฮะแห้งจมลมเย็นเนี่ยที่ออกไปในแนวทางกดสูงสีเหลืองๆที่ปกคลุมอยู่เขาก็จะหายไปแล้วนะฮะตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมไป ก็จะมีสีเทาสีฟ้าอ่อนๆเข้ามาปกคลุมแทนที่นั่นก็คือความกดอากาศที่เริ่มกลับมาเป็นปกติฮะมีความกดต่ำนิดๆฮะ หน้าฝนเนี่ยครับปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยซึ่งก็เป็นปกติของฤดูฝน โดยบ่ายเย็นค่ำไปก็จะมีการยกตัวตกของฝนได้ปกตินะฮะเมื่อความดันเป็นแบบนี้ไม่มีตัวตัดเตะขานะฮะ เมื่อลมมรสุมหอบความชื้นมีกำลังแรงขึ้นนะฮะก็จะมีฝนได้หรือมีแนวสอบของลมทั้งสองระดับ นั่นเองนะฮะก็จะมีฝนได้ในบ่ายเย็นค่ำไปแต่กลางเดือน ดังนั้นในเดือนนี้นะครับเท่าที่เห็นก็ยังไม่มีเลยนะครับพี่น้องแนวโน้มของการเกิดพายุนะครับ ก็สำหรับโมเดลระยะไกลเนี่ยที่เอามาให้พี่น้องดูก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่มันน่าจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงได้ก็เฉพาะช่วงท้ายๆเท่านั้นครับ โดยวันนี้เรามาดูกันอีกสักทีก็ได้ครับพี่น้องใน 7 วันข้างหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม แต่ละภาคการคาดการณ์ของฝนสะสมเนี่ยปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงเนี่ยจากโมเดลจะเป็นอย่างไรเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ทุกคนก็ท่องไว้ฮะในทุกวันก็ช่วงนี้ก็ยังคงมีลมแห้งเย็นตัดสลายให้ฝนลดลงได้ในตลอดช่วง โดยพื้นที่ภาคเหนือนะพี่น้องที่เห็นนะฮะโมเดลยังคงให้ในวันที่ 4 และวันที่ 5 จะมีฝนตก 40% ถึง 60% ของพื้นที่ พอไปถึงวันที่ 6 ก็ลดลงเหลือ 20% ของพื้นที่ จากนั้นก็ปรับลดลงไปอีกนะฮะเหลือ 10% ของพื้นที่ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี่อันนี้สำหรับพื้นที่ภาคเหนือ ไปดูพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะก็จะมีฝน 40% ของพื้นที่ ในวันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 7 สิงหาคม จากนั้นฝนก็จะลดลงไปเหลือ 10% ถึง 20% ของพื้นที่ในวันที่ 8 นะไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมครับ สำหรับพื้นที่ภาคกลางนะพี่น้องก็จะมีฝน20% ถึง 40% ของพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 7 สิงหาคมเช่นเดียวกัน จากนั้นฝนก็จะลดลงไปเหลือ10% ของพื้นที่ ไปจนถึงวันที่ 10 เลยสิงหาคม ไปดูพื้นที่ภาคตะวันออกกันบ้างนะฮะในวันพรุ่งนี้นะวันที่ 4 ฝนก็จะยังคงหนาเม็ดอยู่นะฮะสำหรับภาคตะวันออก ก็40% ถึง 60% ของพื้นที่ จากนั้นฝนก็จะมีอยู่ราวๆ20%นะฮะถึง 30% ของพื้นที่ไปตลอดช่วง และฝนนั้น ของภาคนั้นก็จะเน้นไปตรงไหนฮะพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะตกเน้นไปตรงแถวแถวชายฝั่งรับลมนั่นเองอย่างจังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้ของเรานะฮะฝนอยู่ในระดับ20% ถึง 30% ของพื้นที่จากวันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 6 และฝนก็จะปรับนะฮะปรับกำลังลดลงนะฮะเหลือ10% ในวันที่ 7 และวันที่ 8 จากนั้นก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเป็น30% ถึง 40% ของพื้นที่ในวันที่ 9 และวันที่ 10 โดยทั้งนี้ภาคใต้นะครับผมก็ขอยืนยันเหมือนเมื่อวานเลยครับยืนยันเหมือนเดิมที่ผมบอกกับพี่น้องว่าวันต่อวันนะครับดีที่สุดสำหรับพื้นที่ภาคใต้ ด้วยเพราะเหตุว่าพื้นที่ภาคใต้นั้นมีปัจจัยตัวแปรหลากหลายนะครับหลากหลาย สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้นะครับกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยกำลังปานกลางนะทางลมพัดยกปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาค ตามลูกศรสีแดง ในขณะที่กระแสลมระดับบนในภาพถัดไปในวันนี้ทางตอนบนของประเทศไทยเราพี่น้องจะเห็นนะครับ พัดด้วยกำลังปานกลางสายเดียวนะโดยพัดประสานกับลมล่างนะฮะพัดผ่านพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคอีสานล่าง ส่วนทางด้านบนนะภาคเหนืออีสานบนและภาคเหนือทั้งภาคนั้นพัดด้วยกำลังอ่อนโดยทั่วไปนะฮะ แล้วก็ทิศทางลมนั้นก็ไร้ทิศทางนะฮะ ดังนั้นฝนอาจจะตกแช่ได้นะครับถ้าอารมณ์อ่อนขนาดนั้นในบางพื้นที่วันนี้ในภาคเหนือและอีสานบน โดยภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างปกคลุมด้วยคลื่นกระแสลมตะวันออกนะ ในขณะที่ยังคงมีลมที่ออกจากศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนนะฮะแปซิฟิกเหนือไหลลงมาอย่างต่อเนื่องแต่กำลังเขาก็อ่อนลงเป็นกำลังอ่อนถึงปานกลางตามลูกศรทางด้านขวานะฮะพี่น้องก็มองแนวลมบนทั้งหมดก็ตามลูกศรสีเหลือง ดังนั้นเมื่อกระแสลมคู่ขนานที่เป็นปัจจัยสำคัญของอากาศบ้านเราเป็นลักษณะเช่นนี้ พื้นที่ประเทศไทยนะครับพี่น้องทางตอนบนในทุกภาคยังคงมีฝนตกต่อเนื่องด้วยลมมรสุมยังคงพัดกำลังปานกลางและที่สำคัญทางลมเขาพัดยกล่องยกรางนั่นเอง แต่ก็จะไม่เต็มพื้นที่นะครับโดยฝนจะเน้นตกไปในพื้นที่ ไหนบ้างก็คือในภาคเหนือและภาคอีสานบนนั้นฝนก็จะเน้นตกไปด้านตะวันออกก็คือพื้นที่ที่ใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำตรงเวียดนามตอนบนนั่นเอง และภาคกลาง ก็จะเน้นตกไปตรงภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงอีสานล่างอีสานใต้นะฮะเหตุเพราะอะไรครับก็เพราะว่าทางลมบนและลมล่างพัดประสานกัน ก็ตามลูกศรสีเหลืองนะครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้วันนี้ก็จะมีฝนเพิ่มนะฮะจากคลื่นกระแสลมตะวันออกพัดปกคลุมแล้วก็พัดยกขึ้นเล็กน้อย โดยจากโมเดลคาดการปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงใน 7 โมงเช้าของวันที่ 3 วันนี้นะครับ 3 สิงหาคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ 4 สิงหาคม พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะฮะตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดสระบุรีพระนครศรีอยุธยา นครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในขณะที่พื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและก็จังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง60%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ พังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูล สงขลาปัตตานียะลานราธิวาส โดยเพื่อนบ้านของเราอย่างสป.ลาวในวันนี้ก็จะมีฝน40%ถึง60%ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวง พงสาลีบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซหลวงพระบางเชียงขวางเวียงจันทร์ไสสมบูรณ์บริคำไซคำม่วน สารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก ไปดูคลื่นลมนะครับพี่น้องคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร สำหรับฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ